อ่ะสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับวันนี้ผมพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรามาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นมาดูรถดำคันนี้ครับอ่ะมาดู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 นะฮะ ก็พอดีเฮียเขาโทรหาเนาะ ขับได้วิ่งได้ใช้งานได้ปกติแต่ว่า ไม่ค่อยได้ใช้งานซื้อมาแกก็ซื้อมานู่นแหละร่วมๆเกือบเกือบสามแสนนะครับซื้อมาแต่ผมว่าโอ้เฮียซื้อมาสูงจังแกเลยว่าทำไงได้มันซื้อมาแล้ว เครื่อง เครื่องดีนะ ดับเบิลยู โอ สี่ ดี ครับ แท็กซี่ เค เอ็ม ตองเจ็ดครับอ่ะมาดู เกียร์ เรียบร้อยแท็กซี่ซับในซับนอกสวยนะครับ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดหน่อยคันนี้สวย เสื้อผ้าครับ เอฟ อี สุเรียบร้อยชุดกระบะ ก็มีด้านข้างไม่สวยหน่อยแต่ว่าพื้นกระบะครับ ดูดีใช้งานได้เรียบร้อยครับ คันนี้ จะเอาไปฝาก เอฟ ซี เราฝากพี่น้องเราดู ผมจะคุยไปฝากพี่น้องเราได้หรือเปล่า แล้วรายละเอียดค่อยไปดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งหัวเก๋งครับเอามาดู เครื่องก็ทำงานอย่างนี้ปล่อยให้ทำงานไปก่อน อย่าเพิ่งรำคาญเสียงเครื่องนะ <laughs> หัวเก๋งก็มีพื้นตรงนี้นิดหน่อยนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ อ่ะมาแบบนี้ เดี๋ยวผมดับเครื่องก่อน ดับเครื่องไม่ได้ไม่เป็นไรแท็กซี่ฝั่งนี้ครับ สวย แท็กซี่สวยซ้ายขวาเลยนะฮะ ถือว่าดีเลยนะครับแท็กซี่ ยืนกระทงดีนะครับ อ่ะเอางี้เดี๋ยวผมขอคุยราคากับเฮียเขาก่อนแล้วก็รายละเอียดเรื่องคลิปเดี๋ยวเราไปทำกันที่ร้านครับผม อ่ะมาครับมาดูกันครับเมื่อวานเนาะที่ผมให้ช่างชอน <laughs> ช่างชอน <laughs> ให้ช่างทอนโอ้ตายลิ้นรัวลิ้นพันกันไปหมดแล้วผมให้ช่างทอนไปขับมาเมื่อวานเนาะที่ผมไปซื้อไว้นะฮะคันนี้แล้วเดี๋ยวผมเอ่อพอดีวันนี้ช่างทอนไม่มาทำงานผมก็เลยโทรถามว่ารถเป็นยังไงมั่งช่างทอนบอกว่าเครื่องดีมากนะครับระบบเกียร์อะไรไม่มีปัญหาสักอย่างเลยนะครับเอา ตัวนี้สรุปแล้วก็น่าจะเป็นรถพร้อมใช้อีกหนึ่งคันนะครับยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับมาแบบไหนขายแบบนั้นมาแบบไหนขายตามสภาพเลยคันนี้เอาดูดู ตอนนี้ผมให้ช่างอาร์ตเป็นคนขับเดินหน้าถอยหลังสำหรับ เอส ซี เราพี่น้องเราที่นะฮะ จะหารถแบบ เอาไปใช้งานเลยอ่ะแบบมีเอกสารชุดโอนทะเบียนไม่ขาดคันนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ามาดูมาดูมาดูนี่ นี่ให้ช่างอาร์ตโยกแล้วครับ เบรก แป๊บอ่าโอเคครับ ก็ขับได้วิ่งได้ไม่มีปัญหาอะไรมันก็โอเคอะนะฮะ อัดขึ้นดำเลย ดำเก่งไหมมาดูกันนะครับ ช่างอาร์ตขึ้นดำเลยปึ๊บ เข้า ขึ้นดำได้ไหม อ่ามาดูมาดูมาดู เออดำเก่งแฮะไม่ต้องได้เร่งด้วย บ่ได้เร่งเครื่องเลย โอ้ กระบอกดำมันใหญ่เนาะดูครับ กระบอกถูกรุ่นด้วย นี่ดูครับ ดูขาดูพื้นนะเท่าที่ผมพาดูอันนั้นยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะเอาแบบเรียวๆแบบสดๆเลยนะ ช่างทอนบอกว่าเครื่องดีมาก ภายในหัวนะครับภายในหัวเดี๋ยวทำความสะอาดหน่อย มันก็ไม่เด่นเท่าไหร่นะภายในหัวนะฮะเพราะว่ารถคันนี้ผมจะขายราคาไม่ถึงสองแสน <laughs> ไม่ถึงสองแสนนะ เอฟ ซี เราพี่น้องเราทุกท่านนะเดี๋ยวทำความสะอาดมันก็น่าจะดูดีขึ้นนะครับก็มันไม่เด่นเท่าไหร่แต่ก็จะขายถูกนะครับ ทำความสะอาดดูดีขึ้นแน่นอนเอาไปใช้งานเอาไปวิ่งได้เลยรถทะเบียนไม่ขาดนะครับบอกก่อนเลยนะฮะ ทะเบียนยังไม่ขาดนะเอาดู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  นี่ครับ สองห้าหกเจ็ดเห็นไหม แต่ทะเบียนยังเป็นจังหวัดตรังอยู่นะครับแต่ว่าทะเบียนยังไม่ได้ขาดนะครับ อ่ามันขาดมิยอ เอาหรือขาดแล้วเนี่ย <laughs> ถ้าขาดแล้วก็โอ้ตายแล้วทีนี้ทำไงเนาะทีนี้ <laughs> เดี๋ยวจัดการให้ครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจัดการให้ครับเดี๋ยวแจ้งจอด แจ้งจอดแจ้งย้ายให้มันเรียบร้อยเลยนะครับอ่ะโอเคนี่นี่ดูดูดูเห็นไหมเห็นไหม โอ้ ก็ใช้ได้นะรถอ่ะ อืมดูดีนะดูดีนะ ดูดีนะ อ่าเป็นไงเล่า อืม โอ้ใช้ได้เลยรถ ดูยืนสภาพดิฮะ แจ่มอยู่นะ อ่ะ เนี่ยเอาโอเค ก็เป็นในอ่ะอ่ะอ่ะผมพาดูรายละเอียดหรือยังฮะว่าเชือกเสื้อเพาเป็นอะไรคานหน้าเป็นอะไรยังไง พวงมาลัย power power นิ่มไหมอาร์ต นิ่มครับ power นิ่ม power เรียบร้อยไม่มีเฉพาะแอร์แอร์น่าจะไปไล่ติดได้อยู่มั้งผมว่านะครับ power ก็นิ่มอะไรก็นิ่มเรียบร้อยคันนี้จะขายไม่แพงครับ เสื้อเพา F เรียบร้อยครับเห็นไหม ยางค่อนข้างที่จะดูดีนะครับนี่ จะเปิดราคาขายแล้วนะอ่ะ ดูดูฝาทงฝาท้ายเอาไปก็ไปใช้งานเลยครับไม่ต้องทำอะไรครับคันนี้ สำหรับคนที่ ไม่ซีเรียสอะไรต่างๆเอาไปใช้งานเลยนะครับ เครื่องดีมากช่างทอนบอกแล้วนะครับ เครื่องเจ้าของเขาเช็คหัวฉีดใหม่เช็คปั๊มใหม่ดูเครื่องใหม่นะครับเครื่องอาจจะไม่ได้ทำแต่ว่าหัวฉีดกับปั๊มเขาทำใหม่หมดแล้วนะครับอ่ะ ถึงเวลาเปิดราคาแล้วทีนี้ ถึงเวลาเปิดราคาแล้วนะ หนึ่งแสน หนึ่งแสน เก้าหมื่น ห้าพัน หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทครั้งที่หนึ่งหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทครั้งที่สองหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทครั้งที่สามนะครับ สามครั้งก็ยังหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะคันนี้นะเอาไปหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทพอนะครับออปชั่นพิเศษออปชั่นเสริมให้พี่น้องเราให้ เอฟ ซี เราไปนะครับ ตามสภาพนี้เอาไป หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับอย่าลืมนะ เอฟ ซี เราพี่น้องเราท่านไหนที่กำลังหารถจะไปใช้งานวิ่งแบบ วิ่งได้ทั้งวันน่ะนะฮะเพราะว่าช่างทอนไปขับมาจากขอนแก่นระยะทางมานี่ก็ประมาณร่วมๆหนึ่งร้อยกิโลขับมาแบบไม่มีปัญหาอะไรเลยวิ่งยาวชิวมาเลยนะครับเดี๋ยวผมให้เขาล้างทำความสะอาดไว้รอมันจะได้ดูดีขึ้นนะครับอ่ะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้การันตีความถูกชื่อนี้การันตีความมัน ชื่อนี้การันตีความมาตรฐาน ในเรื่องต่างๆนะ <laughs> ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบพระคุณทุกท่าน ที่กดแชร์ขอบพระคุณทุกท่านที่เล่าให้พี่น้องเราฟังว่าของดีของถูกอยู่กับผมมีจริง ขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ